สวัสดีครับ สวัสดี FC บ่าวแม็คอีสานบ้านนา channel ครับ ครับพี่น้อง มื้อนี้พามาใส่เบ็ดครับ นี่ครับ ทีมงานครับ น้องกับพี่ครับ อีกคนหนึ่งครับ โอ้ นี่พุ่นครับ ได้ให้เบิ่งครับ โอ้ อยู่ซื่อพุ่นครับพี่น้อง อยู่ซื่อกอไผ่ เอ้ย กอไม้ใหญ่พุ่นครับ ขาวๆ พุ่นครับ นี่ครับ มื้อนี้ครับ หมายข้างทาง 24 ครับพี่น้อง หมายข้างทาง 24 ข้างโรงน้ำแข็งครับ นี่ครับ แต่ว่าทางนี้บ่กล้าใส่ครับ เพราะว่าเป็นที่ของโรงน้ำแข็งครับ เขาหวงครับ เฮามาใส่ฝั่งนี้ครับ แต่ว่าหม่องที่เลยขึ้นไปนั่น น่าจะบ่แม่นที่ของโรงน้ำแข็งครับ น่าจะเป็นของที่คนอื่นครับ นะครับ โอเคครับพี่น้อง เดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่าพอสิมีโตให้เบิ่งบ่นะครับ นะครับ นี่ครับทีมงานนะครับ เดี๋ยวให้เบิ่ง นี่ครับ ทีมงานเฮาครับ มื้อนี้ครับ ข้างทาง 24 เลยครับ นี่เส้น 24 นะครับพี่น้อง ผู้ใดอยากมาก็แวะได้ครับ นี่ครับ อุปกรณ์เฮาก็นี่ครับ เบ็ดนะครับ เบ็ดไม้ไผ่ครับ นี่ครับ เอามาคนละ 50 หลังครับ ได้ใส่คนละ 15 หลังครับ นะครับ <laughs> เพราะว่าหม่องใส่มีแค่หน้านี้ครับ นี่ครับ หน้านี้ ไปพูนครับ ส่วนจากนี่มา อันนี้ของเขาครับ แล้วก็หม่องถัดต้นไม้ใหญ่ไปนั่นใส่ได้อยู่ครับเนาะ แต่ว่าหน้าหม่องนี้สองสามปิงนี่หม่องที่ของเขานะครับ เนาะ โอเคพี่น้อง ติดตามครับ วันนี้พี่ก็ใส่ไว้แล้วล่ะครับ นะครับ ทีนบ่หลายครับ เลยใส่ได้ผู้ละน้อยๆ นะครับ ติดตามครับพี่น้อง นี่นะครับ ไม้ใส่ ได้มาแล้วครับ ตัวหนึ่งครับ บักใหญ่เลยครับ เดี๋ยวพามาเบิ่งตัวปลาครับพี่น้อง โอ้โห โยนทิ้งแล้วซั่นตัวปลา โอเคครับ ติดตามครับ รอเบิ่งตอนดึกครับผม นี่ครับ บรรยากาศหน้า ครับพี่น้อง มาเบิ่งเบ็ดรอบแรกครับ เด้อครับ ผู้ใดสิได้ก่อนกันครับพี่น้อง ใส่สามเจ้าสี่เจ้าครับพี่น้อง
นี่คือตึ๊บตึ๊บว่ะ
อ้าว ไม่เอาเบ็ดไปเหรอ
เออว่ะ ลืม
ไปครับพี่น้อง เดินต่อครับ นี่ครับ เบิ่งวิธีเจาะเหยื่อครับ
นี่เจาะทั้งตัวแล้วก็เก็บอันนี้
นี่ ใส่สีได้ครับผม
ใส่ทั้งตัว โอ้
นี่ปลาใหญ่มันอยู่หม่องนี้ครับพี่น้อง ไปครับ ไปลุ้นกันต่อครับผม ครับพี่น้องมาเบิ่งหลังนี่ครับพี่น้อง นึกว่าถึกแล้วครับ โอ้ ไงครับพี่น้อง โอ้โห
มาแล้วตัวนึงมาแล้วตัวนึง
พี่น้อง
นี่
บักไงเลยครับพี่น้องโอ้
เอาตัวกันเลย
นี่เป็นไงครับ โอ้
โอ้ยหลุดเฮ้ยไหนวะ
เฮ้ยนี่ หลุดมือครับพี่น้อง
โอ้ปลาดุกสวยเยอะ
โอ้มาทางนี้ทางนี้ทางนี้
นี่
นี่โชว์นี่โชว์ก่อนวะ
เอาเนี่ย
นี่ไงบ้างครับนี่พี่นพครับ
ใส่มาทานใส่มาทาน หนึ่งแต้มหนึ่งแต้ม
ไหนดูกันวะ นี่ครับ
ทำอยู่นี่ดีกว่า
ครับพี่น้อง
สับอยู่
เย็นเตรกเลยครับพี่น้องเย็นเตรกเลยครับ แต้มแรกครับผม
ใส่น้ำไหลนะเนี่ย
มันครับ ครับพี่น้องนี่ครับติดดีแล้วครับพี่น้อง
มาดูอีกแล้ว
ใจเย็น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 โอ้
โอ้มันจะตกมันจะตก
นี่โอ้งามเลยครับพี่น้องโตงามเลยพี่น้องเอ้ย ดูครับโอ้เย็นเตรกเลยครับพี่น้องเอ้ย
ตัวสองตัวสอง
ตัวที่สองครับนี่เห็นไหม กำลังจะมากินเหยื่อ
ปลานะ
เออปลาช่อนนั่น
เออ
นี่ครับพี่น้องตัวนี้งามเลยครับพี่น้อง โอ้เป็นไงครับพันนบครับผมยิ้มให้กล่องเลยครับ
<laughs>
ใดมาเนาะปากว่าวันนี้พี่น้อง
ตัวสองตัวสองมาแล้ว
โอ้เย็นตริกครับพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเราไปเบิ่งผลงานกันอยู่อันนั้นครับ พี่น้อง มันมี
ไม่รู้มันจะโผล่ตรงไหนเนี่ย
อะไร
หนูอ่ะ เนี่ยมันอยู่ตรงเนี้ย ดำน้ำตรงเนี้ย
โอ้โหยากหนู
ไม่รู้มันจะโผล่ตรงไหนเนี่ย
โอ้คิดว่าปลากินเบ็ดสาลีวิ่งมา
หนูตัวใหญ่เลย
ยาก ดำน้ำมุดน้ำไกลหนู ไปครับพี่น้องไปรุ่น เบ็ดรอบ สองกันครับผม นี่ครับ พันนบครับลงมาครับ ไปครับติดตามครับพี่น้องไปรุ่นกันว่ารอบนี้สี พ่อโตบ่ครับ
ปลาอะไรไหม
ไปครับไปรุ่นในซอยนี้ครับผม
ดูไวเกิน โอ้ยไม่ โอ้ปลาไหลยังใหญ่เลยอะ
ฮะ ฮะ
ปลาไหลปลาไหล
อู้พี่น้อง อะไรตายแล้วครับพี่น้องอู้พี่นพเดี๋ยว
ตายยัง ยังไม่ตายยังไม่ตาย
อู้ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็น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 
เดี๋ยวมันหลุด
ระวังหลุดระวังหลุด พี่น้องอู้เอียนครับเอียนปลาไหลยังไงเลยครับ เอียน นี่ครับพี่น้องอู้ เอียนตริกเลยครับ ไงหลาย เอียนครับ ปลาไหลครับพี่น้อง เดี๋ยวเบิ้งอู้ พี่น้อง ตัวที่สองครับสุดยอดครับพี่น้องติดตามครับ อู้เย็นติ๊กเลยครับ ปลาไหลครับ ไงแห้งครับตัวนี้
ตรงกันนะ
ไปครับลุ้นกันต่อพี่น้อง เนื้อเบิดอยู่ครับ โอ้ ยังเหลือเหมือนเดิม ฮะโดนอีกแล้วเหรอ มาเลย โอ้พี่น้อง บักขาวโจโลใหญ่ครับพี่น้อง โอ้
ใช้มาตรฐานใช้มาตรฐาน
มาตรฐานนี่ครับบักขาวโจโลใหญ่ครับพี่น้อง
ใช้มาตรฐาน
นี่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  โอ้เห็นติ๊กเลยครับ
มาตรฐานมาตรฐาน
โอ้ มึงนี่แหละครับ ยกแน่ยกแน่ยกโชว์แน่ยกโชว์แน่เบิ้งเพื่อ เบิ้งหน้าแน่เบิ้งหน้าแน่เบิ้งหน้าแน่
โอ้โห
โอ้พันนบครับผม
มาตรฐานมาตรฐาน
สุดยอดนี่ครับ เดี๋ยวขอเบิ้งขอเบิ้งขอเบิ้งในถุงนะขอเบิ้งในถุงนะ โอ้ ไงครับพี่น้องเห็นบ่เนาะ
รอบสองรอบสอง
นี่ครับ
เบ็ด30เอง
ใส่เบ็ดคนละ13หลังครับไป30หลังครับเพราะว่าพื้นที่บ่มีครับพี่น้อง โอเคครับติดตามครับพี่น้อง ครับพี่น้อง เดี๋ยวพามาเบิ่งผลงานของน้องครับ ยิงข่าวว่าได้3 โต4 โตแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ ไหนโชว์ผลงานหน่อยดู
มีแต่หมอเนาะ
ไหนโชว์ดูโชว์ดูโชว์ดู
หมอ3 ตัว 4 ตัวเนาะหมอมีแต่หมอกันเลย
เฮ้ยนี่แหละหมอใหญ่นี่แหละ นี่
มีไร มีแต่หมอท่ะ
โอ้ใส่อย่างงามเลยครับพี่น้อง เห็นมั้ยเนาะ นะครับคืออยู่
มันไม่ตอบแรก
โอเคครับติดตามครับพี่น้อง
มันไม่ทันเลยหมอ
ครับพี่น้องเบื้องหลังนี่ครับ
ปลาหมอ ปลาช่อน โอ้ช่อนเล็ก้
โอ ติดปลาช่อนครับพี่น้องนี่
นี่ฮะ
ยกโชว์แน่ยกโชว์แน่
โอ้ตัว5 โลครับไซส์5 โล
<laughs> นี่ครับโอ้นับเป็นแต้มเพื่อนครับพี่น้อง
ครับ
นับเป็นแต้มเพื่อนเราครับ นี่ครับนี่ครับ ยกโชว์นะ โอ้สุดยอดครับผม
โอ้กินลึกด้วย ดึงแม่งเลยเลย
ติดตามครับ
ช่อนไซส์เดิม
โดนอีกแล้วครับพี่น้อง โอ้มีแต่ใส่นี่นะครับพี่น้องเอ้ย
ไซส์เดียวกันไอช่อน
ขาวโจโลขาวโจโลนี่ครับพี่น้องนี่เย็นเตรกครับ
ตัวใหญ่ไป นั่นแหละ ไปต่อนะแม่มัน ทิ้งไว้แล้วก็ไป
ถือว่าหมานอยู่ครับพี่น้อง
อันนี้แหละที่เดินเตลิดไหมฮะ
ใช่ ติดตามครับ
ไหนหลังไหน
ไปครับรุ่นนี้ครับ
วุบวุบวุบนี่แหละที่วุบวุบที่แรก
อู้อู้ อะไรอะไร โดนนี่
มาอะไรอ่ะ
มายังพี่น้องอู้จับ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 ดึงขึ้นก่อนดึงขึ้นก่อน
หวา
ดึงขึ้นก่อน พี่น้องดึงขึ้นก่อน
ปลาไหลเฮีย
อู้ปลาไหลอู้พี่น้องอู้บักไหลครับบักไหลบักไหล อู้ เห็นเต็กเลยครับอู
นี่แหละไอ้รอบ้แรกที่มันหลุดไอ้แม็กที่มันดึงอ่ะ
อู้พี่น้อง มึงครับ
ถือไปเลยถือไปเลย เดี๋ยวใส่เบ็ดใหม่
มึงครับพี่น้อง เบิ่ง บักไหลครับพี่น้องบักไหล ดึงเบ็ดยุ่ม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 เลยว่างั้น โอ้ถือว่าโตงามครับพี่น้องเอ้ย โอเคครับติดตามครับพี่น้อง พี่น้องมารุ่น ฟังนี้กันครับ โอ้
ไม่
ฮะ รุ่นเหรอโอ้ไอช่อนครับ
โอ้ยช่อน
ช่อนน้อยครับพี่น้องใส่งามๆครับพี่น้องโชว์แน่โชว์แน่โชว์แน่ โอ
ฉันน้อยฉันน้อย้
ช่อนน้อยช่อนน้อยครับได้อยู่ครับผม
หมดเหยื่อป่ะ
แต่ว่าหลังนี้จะแม่นหยังบุนี่ครับหลังนี้ครับ เสือกอยู่เทิงกอเขาคุณ ไปครับไปลุ้นน้ำกันครับผม อีกแล้วบ่ ตัวใหญ่ไหม
ไม่
อีกแล้วครับพี่น้อง โอ้ใส่พอดีพอดีครับ กำลังทอดเสียบครับ นี่ครับใส่นี้ครับพี่น้องขาวโจโร นี่ครับโอ้ สุดยอดครับพี่น้องพานนกบอกว่าจัดเต็มครับรอบนี้ครับ ติดตามครับผม โอเคครับติดตามครับผมลุ้นกันต่อ ครับพี่น้องอีกแล้วครับตัวนึงครับพี่น้อง ใจเย็นใจเย็นใจเย็น โอ้ สวยอยู่ครับพี่น้องสวยอยู่โอ้ งามเลยครับตัวนี้ครับพี่น้อง
ใส่มาทานใส่มาทาน
มาตรฐานเลยครับพี่น้อง โอ้พานนบครับพานนบจัดเต็มครับไหนโชว์หน่อยครับโชว์หน่อยโชว์หน่อย โอ้เย็นตริกครับ บักไงเลยครับพี่น้องเอ้ย
ลูกใส่เดียวกัน
ครับพี่น้อง โดนอีกแล้ววะครับพี่สันไหมครับ โดนอีกแล้วครับ สันมานพครับโดนอีกแล้วครับ โอ้ใส่ไงเลยครับพี่น้อง โอ้แล้วเบิ้งใส่ครับพี่น้อง
แล้วเปล่ามันต้องมี
โอ้เบิ้งใส่นี้ครับ เฮ้ยนิ่งๆแน่นิ่งๆแน่ นี่ครับพี่น้องโอ้ใส่งามแห้งครับเบิ้งทีละ โอ้ สุดยอดเลยครับโชว์เลยครับคุณมานพโชว์นี้โชว์นี้ท่านนบครับ
อย่าได้ล่า
โอ้ยให้ได้ล่าครับผมอย่าให้ได้ล่าครับ มีแต่ใส่นี่อีหลีครับปลาดุกครับพี่น้องไงครับดีครับ อู้ เย็นเต็กเลย โอเคพี่น้องไปลุ้นกันต่อครับผม
เนี่ยปลาดุกมันดิ้นจน
เป็นไงครับพี่น้องนี่ครับ นี่ เห็นตัวซื่อๆนี่ครับก็เลย บ่ได้ไทยพี่น้องเบิ่งเนาะครับ ตอนที่ว่าสิทธิ์ครับพี่น้อง เห็นตัวก็เลยลองใส่เรือนเสียบแล้วก็ย้อนเบิ่งครับอู้ งามเลยครับพี่น้องนี่ใส่นี่ ดูครับขางปลาอ้อยครับพี่น้อง บ่คิดว่าสิมีครับนี่ครับ
แต่ว่ามันขึ้นไปถึงนู่นว่ะฝั่งนู้นก็มีน้ำนิดหน่อยนะใช่
นี่ครับ
เนี่ยนานู้นก็มีน้ำนิดหนึ่ง
อู้โตงามๆเลยครับพี่น้อง โอเคครับติดตามครับผม มันๆครับ ไปครับพี่น้องวัยรุ่นครับ เห็นว่าถืออีกแล้วครับ โอ้ ดึง ดึง ดึงขึ้น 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 โอ้ ใส่ไงครับพี่น้องเอ้ย โอ้ มาทางนี้ มาทางนี้ มาทางนี้
ใส่ดิ
เถอะมา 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 เถอะมา
แต่คลื่นนู้นอะพี่ไม่ได้ใส่อีกคลื่นนึงอะ
นี่เดี๋ยวผมไป
โอ้ พี่น้องเบิ่งใส่นี่ครับพี่น้อง ใหญ่คักอีหลีครับ โอ้
เบ็ดเดินไป
เย็นติ๊กเลยครับ ยกเลยครับ พันนบครับ โชว์แหน่ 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 โชว์แหน่
เบ็ดก็หมด
โอ้ย เย็นติ๊กครับพี่น้อง
เฮ้ย ดุกเลี้ยงเตอ ลายดุกเลี้ยง
ไม่ได้เลี้ยงหรอก มันมา
ไปก่อนละ
หมานโพด หมานโพด ขอเบิ่งแหน่ ขอเบิ่งแหน่ ขอเบิ่งแหน่
ไม่
เปิดเบิ่งเนาะ เปิดเบิ่งแหน่
โอ้ รอบนี้
โอ้ รอบนี้ครับ เบิ่งครับพี่น้องเอ้ย เบิ่งดินะ เอ้ย
ไม่ ไม่ เบิ่ง ไม่เคย เดี๋ยวพี่ใส่เหยื่อก่อน
สุดยอดครับพี่น้อง ติดตามครับ
อันนู้นเอาแข็งมาให้เราทำ
ครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับเด้อ ว่ากันคลิปหน้าครับผม มื้อนี้ก็ขอตัวพอส่ำนี้ครับ เดี๋ยวให้พี่ๆเขาใส่เบ็ดกันต่อครับ ส่วนผมสิกลับบ้านนะครับพี่น้อง นะครับ ดึกแล้วครับ โอเคครับ ว่ากันคลิปหน้าครับผม ผลงานกะจังที่เห็นแล้วเด้อครับพี่น้อง โอเคครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ